เดี๋ยวเลยอยากให้พูดถึงตัว product สินค้าตัวใหม่ตัวนี้หน่อยละกันค่ะว่าเป็นยังไงอะไร
ก็จริงๆมัน Product มันเป็นกาแฟนะครับ เป็นกาแฟ Instant Coffee เป็น three in one นะครับ เราชูจุดเด่นด้านความแตกต่างในเรื่องของกลิ่นและรสชาตินะครับ ก็ออกมาช่วงแรกก็คือ เจ็ด กลิ่นแรกก่อนเลยนะครับลิ้นจี่พีชมะพร้าว butterbeer butterscotch เมลอน แล้วก็สตรอเบอรี่มอคค่านะครับ ก็ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์คนทำงาน
นะ
ชีวิตคนรุ่นใหม่ที่ต้องการความคิดสร้างสรรค์ต้องการหาเครื่องดื่มที่แปลกๆแตกต่างเข้ามาในชีวิตนะครับ
ค่ะแล้วในเรื่องของพวกคาเฟอีนที่มันอยู่ในตัวกาแฟอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับผม
ก็ก็มีเหมือนเดิม
ดีเลยฮะ ชอบเลยฮะเพราะว่าบางทีผมกินกาแฟสำเร็จรูปอะไรเงี้ยบางทีเรารีบอะไรเงี้ยเอ่อบางทีคาเฟอีนมันไม่ถึงแต่พออันนี้พอพอรีบด้วยแล้วคาเฟอีนเขาค่อนข้างโอเคด้วยมันเลยทำให้เราแบบตื่นไวอะฮะใช่
ค่ะ ส่วนตัววันนี้ได้ชิมทั้งเจ็ดรสชาติแล้วยังคะ
กิน
เรียบร้อยแล้วฮะ
แล้วชอบรสชาติไหนเป็นพิเศษอะไรอย่างงี้ไหมคะ
จริงๆผมชอบเอ่อเมลอนฮะ
ค่ะ
แล้วก็มะพร้าวก็ดีนะพี่
ค่ะ
มะพร้าว
ต่อในเรื่องของตัว product อะค่ะในเรื่องของรสชาติอะไรมันเป็นแรงบันดาลใจให้ออกมาเป็นรสพวกนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมโอเคแรงแรงบันดาลใจจริงๆแล้วมันมาจากจริงๆผมเป็นคนกินกาแฟทุกวันกินมาตั้งแต่สมัยเรียนมหาลัยตั้งแต่มัธยมยันทำงานเลยนะครับคือมันมันเกิดคำถามกับการกินกาแฟอยู่ตลอดว่าเฮ้ยเราจะกินอะไรดีเราจะกินเมนูไหนดีนะครับมันมันก็เลยมีแค่แบบมันก็วนๆอยู่ประมาณ ห้าหก เมนูนะครับมันก็เลยเป็นที่มาว่าเออเราสามารถที่จะหาประสบการณ์ใหม่ๆจากการทานกาแฟได้ไหมอ่ามันก็เลยเป็นที่มาของ Taste Note ว่าเออมันจะมีทั้งหมดเจ็ด เจ็ดกลิ่นเจ็ดรสชาตินะแล้วก็ในอนาคตเนี่ยมันจะมี plan ที่จะออกมาอีกหลากหลายรสชาติเลยเราต้องการความแตกต่างแบบอยากจะให้ทุกวันที่กินกาแฟเนี่ยไม่ซ้ำกันเลยนะครับอันนี้อันนี้คือ passion ที่มาที่ไปของ Taste Note
อย่างนี้ในเรื่อง
Feedback ตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ก็ feedback ค่อนข้างดีครับเริ่มมีออเดอร์เริ่มมีอะไรเข้ามาแล้วแล้วก็มีคนอยากชิมอยากลองเยอะมากนะครับ
มันเหมือนการฉีกกฎของคนที่กินกาแฟทุกวันโดยที่แบบว่าไม่ได้ใส่น้ำตาลเพราะตัวนี้ก็คือไม่มีน้ำตาลอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ครับในในแง่ของเทรนด์เรื่องสุขภาพด้วยแล้วก็ในแง่ของความแปลกใหม่รสชาติที่แตกต่างด้วยนะครับ
ในเรื่องของการตลาดค่ะตั้งเป้าอย่างไรบ้างคะจะที่จะตีตลาดกลุ่มกาแฟอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมโอเคก็จริงๆการตลาดแผนแผนมันถูกคุยไว้ในส่วนของปีหน้าเป็นหลักนะครับก็ปีหน้าว่าจะจะกิน Market Share ให้ได้อ่าเรียกว่าทำยอดสักหลักร้อยล้านแล้วกันนะครับ
ค่ะ
ช่องทางการจัดจำหน่ายในปัจจุบันเราจำหน่ายทางไหนอะไรยังไงบ้างคะ
ช่องทางหลักตอนนี้ก็มีมี Loft ที่แรกเลยแล้วก็ในส่วนของออนไลน์ Shopee Lazada Facebook ไอ จี TikTok มีหมดทุกช่องทางนะครับ
อย่างนี้มีการใช้ช่องทางผ่านผู้ตัวแทนจำหน่ายอะไรด้วยไหมคะ
ตัวแทนจำหน่ายไม่มีครับ ตอนนี้เป็นอ่าหลักๆ จะผลักดัน Taste Note เข้าสู่ Modern Trade เป็นหลักนะครับ จะเข้าไปอยู่ในห้างหลาย ๆ ที่ครับผม
อย่างนี้มองมองตลาดต่างประเทศอย่างไรบ้างคะเพราะว่าส่วนใหญ่กาแฟมันก็สามารถส่งออกไปได้ทั่วโลกอย่างเงี้ยค่ะ
อืมจริง ๆ ในส่วนตลาดต่างประเทศเนี่ยมันมันยังไม่ใช่แผนของปีหน้านะครับมาแผนของปีหน้าเนี่ยเราเน้นในไทยก่อนเลยอยากอยากให้ ไทยเป็นประเทศแรกที่ได้สัมผัสกาแฟที่มันมีความแตกต่างแบบนี้นะครับ
สุดท้ายอยากให้ฝากประสบการณ์ใหม่ๆกับกาแฟตัวนี้หน่อยแล้วกันนะคะ
ประสบการณ์ใหม่ๆก็ฝาก Taste Note นะครับ มี เจ็ดรสเจ็ดกลิ่นนะครับ กินได้ เจ็ด วันไม่ซ้ำกันเลยนะครับ ฝาก Taste Note ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับ
อ่ะเบนจามินฝากหน่อยแล้วกันในฐานะคนรุ่นใหม่ที่กินกาแฟอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ก็กาแฟเป็นอะไรที่ทุกคนกินตลอดเวลาอยู่แล้วแล้วก็แบบเน้นสะดวกเน้นไวอะไรเงี้ยแล้วก็รสชาติก็อร่อยด้วยแล้วก็สุขภาพก็ดีด้วยอะไรเงี้ยยิ่งคนที่ทำงานหนักๆเหนื่อยๆพักผ่อนน้อยอะไรเงี้ยผมว่ามันเป็นเมนูที่กินแล้วก็ ก็ยังประคองสุขภาพไปได้ด้วยอะไรเงี้ยผมก็แนะนำมากๆอร่อยฮะอร่อยจริงๆผมลองมาแล้วเจ็ดรสชาติครับ
เดี๋ยวเก็บไปเสิร์ฟกันนะคะ
อัปเดตผลงานหน่อยค่ะตอนนี้มีผลงานอะไรยังไงบ้างเพราะเหมือนแบบแฟนๆก็คิดถึงเหมือนกันไม่ค่อยได้เห็นตามแบบว่าซีรีส์หรืออะไรอย่างนี้เลย
ใช่ครับช่วงโควิดก็แบบผมพักไปทำเพลงครับตอนนี้ก็ติดตามเพลงผมได้ที่เอ่อช่องของเอ่อค่าย Last Record ครับก็เพิ่งปล่อยเพลงที่สองไปชื่อ Memento ก็ก็ฝากด้วยใช่ครับแล้วก็ส่วนส่วนหนังเดี๋ยวก็จะมีเรื่อง หนึ่งร้อย ครับเล่นกับนิ้งครับแล้วก็เอ่อน่าจะฉายเดือนหน้าวันที่หกครับ ส่วนปีหน้าก็เดี๋ยวมี โฟร์ King ภาคสองครับ
ในส่วนของผลงานเพลงอันนี้มันเป็นสไตล์ของเราเลยค่ะแบบที่เราแบบว่ามีส่วนร่วมในการคิดออกแบบมาเป็นผลงานของเราเนี่ย
หมายถึงงานเพลงใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ใช่ครับก็ก็ทำเองเลยฮะเอ่อคิดเนื้อเพลงเองแล้วก็เมโลดี้เองแล้วก็แล้วก็ produce เอง เอ็ม วี ด้วยครับ แล้วก็จะมีทีมน้องๆที่แบบที่สนิทกันทำทำด้วยกันครับ
feedback เป็นยังไงบ้างคะ
เพลงเพลงแรกมันเป็นเพลงฮิตก็เลย feedback ค่อนข้างดีครับแต่เพลงที่สองเราก็เราเราก็ทำเราทำอีกแนวหนึ่งมันจะมีความเป็น shoegaze post-rock อะไรอย่างเงี้ยก็ feedback ไม่ดีเท่าเพลงแรกแต่แต่ก็รู้สึกว่าเราเราก็ทำในสิ่งที่เรารู้สึกว่ามัน มันเอ่อทำแล้วสบายใจอะไรเงี้ยเพราะมันมันเป็นอีก part หนึ่งงานแสดงเราค่อนข้างแบบ อ่า ทำงานของคนอื่นเต็มเต็มที่อะไรอย่างเงี้ยแต่พอเป็นงานเพลงมันคืองานของเราเราก็อยากจะเป็นตัวเองค่อนข้างแบบ เต็มที่เลย
แล้วการที่เราออกมาทำผลงานเพลงเองอย่างเงี้ยค่ะความยากง่ายมัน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 ต้องมีแหละมันมันคงไม่เหมือนแบบสบายเหมือนแบบคนที่แบบมีค่ายเพลงอะไรเป็นเรื่องเป็นราวอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
เออ ใช่ครับเอ่อแต่แต่ด้วยด้วยยุคนี้เดี๋ยวนี้เทคโนโลยีอะไรมันก็ทำให้จัดพวก home studio อะไรค่อนข้างง่ายแต่แต่ความยากของผมผมว่าน่าจะเป็นเรื่องการ shift ระหว่างไปแสดงแล้วก็กลับมาเขียนเพลงอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าพอทำเพลงมันค่อนข้างเกี่ยวชีวิตตัวเองมันค่อนข้าง emotional อะไรอย่างเงี้ยมันก็ต้องต้องปรับไปปรับมาแต่จริงๆสนุกครับสนุกทั้งคู่อะไรอย่างเงี้ย
ถือว่าเพลงเรามันอาจจะยังแบบว่าอาจจะยังไม่คุ้นหูแนวดนตรีของเราอย่างเงี้ยอาจจะยังไม่คุ้นหูกับแฟนเพลงชาวไทยอะไรอย่างเงี้ย
เป็นไปได้ครับเป็นไปได้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็เราก็เราก็ปล่อยปล่อยปล่อยในในแบบที่เราเรารู้สึกว่าเราชอบอะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็คือยังยืนยันว่าถ้าเกิดเราจะออกซิงเกิลต่อไปเราก็ยังจะทำในแนวที่เราชอบอยู่
ใช่ครับ
ในส่วนของ
ก็ก็หวังว่าจะชอบชอบชอบซิงเกิลต่อไปฝากด้วยนะ
ในส่วนของซีรีส์ล่ะคะตอนนี้แบบว่าทุกคนอยากดูแบบแนว comedy ของเราอ่ะ
<laughs> อ่า comedy ซีรีส์เดี๋ยวนี้ผมช่วงนี้ไม่ได้รับครับก็เดี๋ยวก็จะมีเอ่อมีหนังสองเรื่องครับก็ก็ไปในทางหนังก็ซีเรียสทั้งสองเรื่อง
อันนี้หนังคือถ่ายเสร็จเรียบร้อยเตรียมเตรียมฉายเลย
ใช่ครับถ้า หนึ่งร้อย นี้ถ่ายเสร็จเรียบร้อยแล้วครับกำลังฉายเข้าโรงหนังเดือนหน้าแต่เดี๋ยว โฟร์ King นี้กำลังเวิร์กช็อปเดี๋ยวกำลังเอ่อจะเริ่มถ่ายเดือนหน้าครับแล้วก็ฉายน่าจะปีหน้าใช่
character ของสองเรื่องแตกต่างยังไงกันบ้างคะ
เอ่อจริงๆเรื่อง หนึ่งร้อย นี้เอ่อ character ก็จะมีความความโลกครับจะมีความไม่ชอบความสกปรกนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีมิติตรงนั้นเพราะว่าจะเล่าถึงตะขาบด้วยแล้วก็แล้วก็เรื่องพวกเชื้อโรคพวกอะไรอย่างเงี้ยอืมมันก็มีความโยงโควิดนิดๆหน่อยๆใช่ครับส่วน
มันเป็นหนังเกี่ยวกับอะไร
อะไรนะ
ไอตัว Hundred อะค่ะมันเป็นหนังเกี่ยวกับอะไรเนื้อหา
เอ่อ หนึ่งร้อย มันเกี่ยวกับเอ่อเหมือนถ้าคร่าวๆก็เหมือนตะขาบเขาหลุดมาอะไรประมาณนั้นนะฮะแล้วก็แล้วก็คนก็จะติดอยู่ในโรงแรมกับไอ้ตัวตะขาบเนี่ยครับ ใช่ส่วน โฟร์ King นี่อาจจะยังต้องต้องรอก่อนใช่ครับยัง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 พูดอะไรมากไม่ได้อะไรเงี้ย
คาดหวังกับหนังมากน้อยแค่ไหนคะสำหรับเรื่องตัว Hundred เนี่ยค่ะ
คาดหวังก็ก็อยากให้คนดูเยอะๆฮะจริงๆแล้วแล้วก็แล้วก็เนรมิตเขาก็คงพยายามจะตตั้งใจทำหนังที่มันแตกต่างแหละพวกหนังสัตว์ประหลาดพวกอะไรอย่างเงี้ยคงอยากหาความหลากหลายให้คนไทยดูอะไรอย่างเงี้ยก็ก็ต้องรอรอรอดูแต่ถ้าถ้าดีไม่ดีก็ไม่เป็นไรฮะเราเราก็แบบเต็มที่ของเราแล้วอะไรอย่างเงี้ยเออ
งั้นแสดงว่าคือตัวภาพยนตร์เรื่องนี้ก็คือจะเน้น ซี จี เข้ามามีส่วนในในภาพยนตร์เหมือนกัน
ซี จี เยอะเลยฮะใช่เนรมิตเขาก็จะมาแบบทาง ซี จี ค่อนข้างหนักสามสามเรื่องที่ผ่านมาไอ้สองเรื่องที่ผ่านมาอันนี้อันนี้หนังเรื่องที่สามใช่
เราเราเราได้มีการดูตัวอย่าง ซี จี หรืออะไรอย่างงี้บ้างยังคะ
เอ่อดูแค่ตอนที่เขากำลังเกรดอยู่ฮะแต่ยังไม่ได้ดูเอ่อตอนที่เกรดเสร็จเรียบร้อยแล้วใส่ ซี จี เสร็จเรียบร้อยยังไม่ได้ดูฮะ
อืมส่วนตัวเราจะรู้สึกไงบ้างคะเพราะว่าเอาจริงๆถ้าเป็นหนัง ซี จี อ่ะคนไทยก็จะค่อนข้างคาดหวังเหมือนกันเนาะอยากให้แบบว่า ซี จี มันออกมาดีอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ใช่คนไทยตอนนี้ก็วงวงการหนังไทยก็มีประเด็นเยอะฮะแบบหลายคนก็อยากจะแบบเพราะเดี๋ยวนี้มี Netflix มี แบบทางเกาหลีเขาก็ทำออกมาค่อนข้างแบบเสถียรอะไรเงี้ยผมผมก็เชื่อว่าคนไทยเขาก็อยากจะได้ได้ซีนตรงนั้นด้วยแบบแต่แต่แต่ก็เชื่อว่าทุกคนกำลังถึงแม้มันจะออกมาตอบโจทย์หรือไม่ตอบโจทย์แต่แต่ผมว่าหลายๆคนเขาก็ตั้งใจแหละเออก็ต้องรอดูว่ามันจะมีตัวไหนออกมาแล้วถูกใจแบบส่วนรวมอะไรเงี้ย
อ่าแต่ส่วนตัวเราถือว่าทุกคนก็คือตั้งใจทำงานเต็มที่สำหรับภาพภาพยนตร์เรื่องนี้
ครับ
ใช่ครับใช่ก็อยากให้หนังมันออกมาดีแหละครับอยากอยากให้คนดูแล้วสนุกอินอะไรเงี้ยแล้วเราชอบการแสดงด้วย ใช่
ถ้างั้นให้ฝากผลงานหน่อยค่ะว่าถ้าเกิดใครที่อยากจะรับชมเพลงของเราหรือว่าดาวน์โหลดหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะไปตามได้ที่ไหนยังไงบ้างคะ
ครับก็ถ้าอยากติดตามเพลงนะครับก็สามารถใน Spotify Apple Music เอ่อพิมพ์ได้เลยครับ Benjamin Wani ก็จะขึ้นมาสองเพลงก็ stream กันได้ โหลดกันได้ครับแล้วส่วนหนังก็อย่างที่บอกไปก็มีหนังสองเรื่องนะครับมี หนึ่งร้อย เอ่อที่จะฉายเดือนหน้าวันที่หกถ้าจำไม่ผิดนะฮะแล้วก็เดี๋ยวมี โฟร์ King ปีหน้าครับผมฝากด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณนะครับ โอเค